Hi คุณมิถุนแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ อี พี แปดสิบสี่ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว แล้วก็คุณมิถุนที่โสดนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะ โดยเริ่มต้นจากคุณมิถุนที่มีคนคุยดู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 อยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วก็ดีกว่านะคะว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณมิถุนจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอบคุณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ หนึ่งหมื่น คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวดีๆใน อี พี ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย แม่มดจะเป็นคนที่บอกพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนให้คุณมิถุนฟังเองนะคะ add ไลน์ ไอ ดี มาด้านบนหรือ inbox มาในเพจโมซาร่านะ พลังงานใบแรกของชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยนะคะ ใบแรก สามไม้เท้า คุณมิถุนเจอรักซ้อนแน่นอนนะ พลังงานนะคะ ดูทรงแล้วน่าจะโป๊ะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับมือที่สามคนมีเจ้าของนะคะ ได้หมด หนึ่งเหรียญ พลังงานเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของ งานหรือธุรกิจนำพามือที่สามเข้ามา หรือคุณมิถุนเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักคนคนนี้จากงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะ King of Swords คุณกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกันนะคะ เช่น คุณรู้ว่าเขาไปบริหารเสน่ห์ แต่พอถามก็ไม่ยอมรับนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าคุณมิถุนเนี่ยจะต้องมีปากเสียงกับคนคนนี้นะคะ ห้าดาบ ต้องมีใครเทใคร สาเหตุมาจากมือที่สามรักสามเศร้าเราสามคนคนมีเจ้าของนะคะ ปากเสียง ห้าไม้เท้า คุณมิถุนเจอพลังงานรักซ้อนแน่นอนนะคะ ใน อี พี ต้นพฤศจิกายนนี้นะคะ หกสี่ Justice น่าจะเป็นพลังงานของการ พอมีปากเสียงเราเริ่มชั่งใจแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ The Lovers เช่นคุณมิถุนอาจจะรู้เรื่องนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือเคยให้อภัยกับ เหตุการณ์อย่างนี้มาแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆซักๆนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีมิถุนต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามมันต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น สิบถ้วย คุณมิถุนอาจจะเคยแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ โดยที่ คุณมิถุนให้อภัยเพราะว่า มันเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือในทางกลับกัน คุณมิถุนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีครอบครัว แล้วเขาก็บอกว่า เลิกแล้ว แต่สรุปสุดท้ายไม่แห้งไม่ขาดนะคะ เช่นอาจจะต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าลูกเพราะทรัพย์สิน สินสมรสแต่ยังไงก็ตามแต่ คุณมิถุนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุน Ace of Cups มีใครบางคนไปเริ่มต้นความรักใหม่กับใครบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานหรือธุรกิจนำพามือที่สามเข้ามานะคะ Eight of Wands แปดไม้เท้า อาจจะมีการบล็อกเทหันหลังหักดิบให้กับคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ Three of Arrows คุณมิถุน ค่อนข้างจะ hurt มากๆกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่า แม่มดเชื่อเหลือเกินว่าคุณมิถุนน่าจะเคยให้อภัยเขามาแล้ว หรือเขาบอกว่าจะไม่ทำอีก หรือเขาบอกว่าเลิกไปแล้ว เคลียร์แล้ว แต่สรุปสุดท้ายคุณมิถุนมาจับได้ว่าเขายังคงคุยหรือคบกับคนคนนี้อยู่นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ This could be the one คุณเคยคิดว่าเขาใช่นะคะ คุณเคยคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ แล้วกลายมาเป็นว่าคุณมารู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณมิถุนคนเดียวนะคะ True love นี่ไง คุณมิถุนเคยคิดว่าเขาใช่ หรือคุณมิถุนกับเขาเนี่ยแต่งงานกันมา มีลูกกันมาแล้ว แต่เขากลับเป็นคนที่ทรยศหักหลัง attraction หรือ คุณมิถุนกับเขาเนี่ย คุณมิถุนรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้หักห้ามใจอ่ะแม่มดต้องพูดอย่างนี้นะ มันทำให้เกิดปัญหาเพราะสุดท้ายแล้ว คุณมิถุนเองนั่นแหละที่ยอมรับพลังงานนี้ไม่ได้นะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี้ที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีมากๆนะคะ เกือบ สี่ร้อย รีวิวแล้วในเพจ ลองเข้าไปอ่านกันดู แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อี พี ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวดีจริงๆนะคะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อน คุณจะอยากปรึกษาแม่มดSARAHแม่มดอ่านพลังงาน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้นะคะ จองคิวมานะ เอาล่ะ ถามครูบาอาจารย์ให้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นไง ซ้อนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้ทั้งรู้นะ ก็ได้หรือเพิ่งมารู้ก็ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ คนที่ใช่ในเวลาที่ผิดนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนคุย ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบ มิถุนา ขอบคุณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ หนึ่งหมื่น คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวเกือบ สี่ร้อย รีวิวแล้วในเพจ ลองเข้าไปอ่านรีวิวกันดูนะ แม่มด บอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย แล้วคุณมิถุนไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลย แม่มดจะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณมิถุน ให้คุณมิถุนฟังเองนะคะ จองคิว inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะ เอาล่ะ ตัวแทนของคุณคือ สองถ้วยนะคะ มีการกลับมาของพลังงานของใครบางคนนะสำหรับชาวมิถุนที่โสดให้ระวังไว้นะคะ Devil ที่แม่มดบอกให้ระวังเพราะอะไร มันจะลิงก์กับพลังงานที่เปิดมาแล้วเสมอนะคะ พลังงานไม่เคยโกหก คนที่เขาไม่ชัดเจน คนที่เขาคบซ้อนปิดบังซ่อนเร้นนะ แล้วคุณมิถุนเจอพลังงานนี้แน่นอนนะคะ สามถ้วย คุณเจอรักซ้อนแน่นอน แล้วเขาจะกลับมาอีกนะคะ เขาจะกลับมาอีก ถ้าคุณมิถุนใจอ่อนนะ เขาจะกลับมานะคะ เขากลับมาแล้วคุณมิถุนจะเจอพลังงานนี้นะ ความไม่ชัดเจนนั้น Knight of Wands เช่นงานยังคงต้องเจอกันอยู่ เรียนยังคงต้องเรียนที่เดียวกันอยู่ห้องเดียวกันอยู่ รุ่นเดียวกันอยู่นะคะ ทำให้ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด หรือมีโอกาสได้กลับมาเจอกลับมา say hello say hi นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่พลังงานเขายังคงเหมือนเดิม Death คุณมิถุนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันกับใครบางคนที่มีพลังงานแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันตรายมากนะคะ Page of Swords ดูคุณมิถุนค่อนข้างที่จะ เหมือนกับยังไม่สามารถที่จะ ญาติดีกับเขาได้นะ เนี่ย Ace of Pentacles คุณได้เหมือนกันหนึ่งคู่นะคะ ได้ Page of Swords แล้วก็ Ace of Pentacles เหมือนกัน คือ Ace of Pentacles เนี่ย เช่นอาจจะมีการแบบเช่นเอ่อ กลับมาเปิดเทอมนะ หรือกลับมา จาก work from home ก็คือเข้าออฟฟิศ แล้วมีโอกาสได้กลับมาเจอกันก็ได้นะคะ Three of Wands คุณได้ Three of Wands เหมือนกันอีกหนึ่งคู่เนี่ย ลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดSARAHดูก่อนนะ คุณจะรู้ว่าทำไมพลังงานถึง ทำไมแม่มดถึงได้รีวิวดี เพราะพลังงานไม่เคยโกหกนะคะ อย่างน้อยก็ไม่โกหกแม่มดก็แล้วกันนะ เอาล่ะ แม่มดเปิดแค่นี้นะคะ พลังงานมันเพียงพอที่จะ confirm ว่าทุกอย่างมาล็อกนี้แน่นอนนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาต้องมาในเวลาที่ใช่ เท่านั้นนะคะ Temptation ระวังว่าจะมีการขายฝันนะในการกลับมาเจอกันของพลังงานเดิมๆนะคะ พลังงานเก่าๆ Desire ขายฝันนะระวังนะคะ ระวังหลงคารมนะ Five of Arrows เขาเคยเทคุณไปคุณเคยเทเขาไปเพราะนั้นเนี่ย ระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสด True Love ดูซะก่อนว่าพลังงานไม่เคยโกหกคุณได้เหมือนกันสำหรับนี้แม่ใช้แค่สามใบเท่านั้นนะ มันยังออกเหมือนกันได้ มันเหมือนกันอยู่แล้วอะมันไม่มีทางที่จะผิดเพี้ยนได้นะคะ เพราะว่าพลังงานคือพลังงาน Unrequited Love คุณไม่คิดว่าเขาจะติดต่อกลับมาด้วยซ้ำนะ คือคิดว่าไปแล้วไปรับอะสุดท้ายมีการติดต่อกลับมา Wedding ระวัง เช่น คุณกับเขาอย่างอย่างที่บอกนะว่าถ้าคุณเคยแต่งงานกับคนคนนี้หรือเคยเป็นครอบครัวคนคนนี้มีสิทธิ์นะคะ ที่ว่าเขาจะเวียนว่ายกลับมา แล้วก็อาจจะเป็นการติดต่อกันเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของค่าเลี้ยงดูเรื่องของบลาบลาบลากฎหมายใดๆก็ตามแต่นะคะ แต่ยังไงก็ตามเขายังคงเหมือนเดิมในพลังงานของเขาในแง่ของความไม่ชัดเจนนะคะ ถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนที่โสดดีกว่า ซึ่งสำหรับนี้นี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดดีมากๆเกือบ สี่ร้อย รีวิวแล้วนะคะ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ แล้วก็ค่อยจองคิวแม่มดมานะคะ inbox มาในเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกลัคนาราศีมิถุนที่โสดการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยทำให้คุณมิถุนเครียดเหมือนกันนะ วิตกกังวลคิดมากเหมือนกัน เพราะว่าเขาเคยทำให้คุณมิถุนแบบเจ็บสุดๆนะคะ ก็สู้ๆนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ยังไงก็ขอให้คุณมิถุนผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันนะ See you นะ ชาวลัคนาราศีมิถุน บรุย